หน้า สี่ร้อยสิบหก ตั้งแต่สเวปถายาติวุตเตปนะวิหาเรคาเหตพะเมวะเป็นต้นไป อนึ่งเมื่อทายกบอกว่าท่านทั้งหลายจงรับสลากภัตของข้าพเจ้าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปดังนี้ต้องแจกกันในสำนักเหมือนกัน คมิกะภิกษุประสงค์จะไปสู่ทิศาภาคใดสลากที่บ้านเวรในทิศาภาคนั้นเป็นของอันภิกษุอื่นได้แล้วคมิกะภิกษุจะถือเอาสลากนั้นแล้วสั่งภิกษุนอกนี้ว่าท่านจงถือสลากที่ถึงแก่เราดังนี้แล้วไปก็ควรแต่ภิกษุนั้นต้องถือเอาสลากของคมิกะภิกษุนั้นเสียในเมื่อเธอยังมิทันก้าวล่วงอุปจารสีมาไปทีเดียวชนทั้งหลายอยู่ในสำนักร้างจัดตั้งสลากภัตไว้ด้วยคิดว่าภิกษุทั้งหลายปรนนิบัติต้นโพและเจดีย์เป็นต้นแล้วจงฉันเถิดดังนี้ภิกษุทั้งหลายค้างอยู่ในที่แห่งภิกษุผู้ชอบพอกันแล้วไปแต่เช้ามืดกระทำวัดในสำนักร้างนั้นแล้วฉันภัตนั้นควรอยู่ หากว่าเมื่อภิกษุเหล่านั้นให้ถึงแก่ตนเพื่อจะได้ฉันในวันพรุ่งนี้แล้วพากันไปภิกษุอาคันตุกะอยู่สำนักร้างกระทำวัดแต่เช้าทีเดียวตีระฆังแล้วให้สลากภัตถึงแก่ตนแล้วไปสู่โรงฉันภิกษุอาคันตุกะนั้นแลเป็นใหญ่แห่งภัตนั้นฝ่ายภิกษุใดเมื่อภิกษุทั้งหลายกำลังทำวัดอยู่เทียวกวาดที่แผ่นดินสองสามที่แล้วตีระฆังแล้วไปด้วยทำในใจว่าสลากภัตที่บ้านไกลถึงแก่เราสลากภัตนั้นย่อมไม่ถึงภิกษุนั้นเพราะเธอถือเอาด้วยอาการลอบชิงย่อมเป็นของภิกษุผู้กระทำวัดเสร็จแล้วให้ถึงแก่ตนมาภายหลังเท่านั้นบ้านหนึ่งอยู่ไกลนักภิกษุทั้งหลายไม่ปรารถนาจะไปเป็นนิจชนทั้งหลายจึงกล่าวว่าพวกข้าพเจ้าเป็นผู้เหินห่างบุญพึงสั่งภิกษุทั้งหลายที่ชอบพอกันในสำนักใกล้บ้านนั้นว่าในวันที่ภิกษุเหล่านี้ไม่มาพวกท่านจงฉันแทนอนึ่งสลากต้องให้จับทุกวันก็และสลากเหล่านั้นแลไม่เป็นอันพระภัตตุเทศนั้นให้จับแล้วด้วยอาการสักว่าตีระฆังหรือสักว่าคนกระเช้าแต่ต้องจับกระเช้าเกลี่ยสลากลงในตะกร้า